อ่ะช่วงนี้นะครับโควิดก็มาเศรษฐกิจก็ต้องไปได้อาชีพก็ต้องมีนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต4จับมือ8วิทยาลัยอาชีวะในพื้นที่เปิดเรียนสายอาชีพผ่านออนไลน์ครับให้นักเรียนชั้นประถมเนี่ยเพื่อสร้างฝันสู่การเรียนสายอาชีพสร้างความรู้ประกอบอาชีพเสริมสร้างรายได้ครับ โดยว่าที่ร้อยโทสุวิทย์กับซี่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต4นะครับได้รวมกับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวะ8สถาบันในจังหวัดนครศรีธรรมราช ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการศึกษาเพื่ออาชีพครับให้นักเรียนในสังกัดนะครับนะ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมเนี่ย144โรง142โรงครับ
ค่ะ
โดยมีเรืออากาศโทสมพรปานดำกับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษาเป็นประธานในพิธีลงนามในครั้งนี้ครับ
ค่ะโดยผู้อำนวยการสพป.เขต 4ก็บอกค่ะว่าโครงการนี้เนี่ยค่ะก็จะทำการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์หลักสูตรละ30วันค่ะสอนโดยอาจารย์ผู้ชำนาญในทั้งแมท16สาขาวิชาค่ะซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะเลือกเข้าเรียนได้ตามสาขาวิชาที่ชอบนะชอบอันไหนไปเรียนอันนั้นแล้วก็ใช้ช่วงเวลานอกเหนือจากการเรียนปกตินี่แหละค่ะทั้งนี้ก็มีการมุ่งหวังแหละค่ะที่จะเสริมสร้างแล้วก็พัฒนาศักยภาพของการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นช่องทางในการศึกษาต่อในสายอาชีพค่ะสร้างความรู้เพื่อประกอบอาชีพสร้างรายได้รวมไปถึงเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดการศึกษาระหว่างผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาของสพป.กับวิทยาลัยอาชีวะกันค่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการศึกษานะคะไม่ว่าจะเจอโควิดอะไรก็ต้องดำเนินการกันต่อนะก็ออนไลน์กันเป็นหลักแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะ
ครับ